ขึ้นไม่ได้ครับผม นี่ครับ แล้วก็ขอบผ้าเหมือนเดิม เรื่อยๆครับผม ได้ลำโพงอะไรแบบไหนมาเดี๋ยวรีวิวครับ ผมก็ซื้อมาแบบทดลองครับ อันไหนดีก็ใช้อันนั้นครับ ทดลองไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวก็ พรุ่งนี้เช้าครับ รอติดตามครับผม ว่าเสียงจะเป็นยังไงครับ โอเคครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวตอนเช้าเจอกันครับผม สวัสดีครับ
มือนี้มีดอกไม้อายเก็บเอามาฝากข้ามมาแต่ป่าโคกทงดงบักอีหมายเอามาตอนอ่อนสาวผู้งามคำ จากคนตัวดำที่หัวสีทั้งแท้บ่มี อ่อนซ้อนลายย้ำเจ้าใหญ่ยามอ่อนซ้อนร่างเจ้ายางยิ้มแต่ละที บาดใจคักไว้จนสะบาสะบอมคือน้ำอ้อมอ้อม คือพอ คนดีมันคิดพอดอยู่บ่เศร้า ก็เลยตื่นแต่เช้าเพื่อเข้าป่าป่าดงปืนไปตามใจประสงค์จะตกต่ำตกสูง ใจประสงค์ต้านได้ไหมมันต่อแขนหากว่าเป็นสายแน่นในพ่อดอกหักดอกใจมุ่ง อย่าเด้อฟ้า อย่าแกล้งให้หวัง ได้บ่เห็นว่าเป็นภาพเพราะที่ถอดรูปบ่ได้ สินกกลับเอาขันเจ้าแนมสอดหัวใจดอกไม้นี้หับไว้ ได้บ่ เมื่อนี้มีดอกไม้อายเก็บเอามาฝาก ข้ามมาแต่ฝากโคกทงดงบักอีหมายเอามาซ่อนอ่อนสาวผู้งามคำ อยากให้เจ้าจำว่าตั้งใจอีหลี สิพ่อมีความแน่ บ่
ส่งสลับสับเปลี่ยนพี่น้องในรอบนี้กันแล้วกันนะคะ
คือขอหลายเพลงแต่ผู้สาว
คือโทษความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นไหม คนเอิ้นน้องว่านางไอ อายก็ได้ฉายาผาแดง จากมือแห่บังไฟ สมัยเรียนมอเป็นคู่จิ้นอินแฮ จนแอบฝันไปหอดงาน แต่งเสียดายแหงบุญหักบ่เธอ อายได้เรียนต่อส่วนน้องแม่พ่อเป็นพ่อปัญหา น้องเลยต้องมาสัญญา เขาวิวาแบบว่าใจขาดเธอ
สักชุดละกันช่วงนี้กับกลิ่นฟางนางลืมพี่น้องเออ
เดี๋ยวจะพาคนสวยเก็บเหมามาสักครู่นะจ๊ะ
วาเลตี้เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฟางน้องนางว่ามันเจือนไป สาบควายใส่ใจดึงได้ลงคอ แม่บัวริมบึงเขาดึงให้เจ้าแต่กอเสียบแจกันดึงวันก็ฟอ ปะนอไม่ทันข้ามคืน โอนน้องนอนมาตั้งแต่น้อย กุ้งหอยคอยหากระบากลำเกิน เจ้าทิ้งกันทายทิ้งงัวทิ้งได้ไม่คืนแต่บัดนี้ควันยืนสามคืนจะลืมดวงตา เคยนั่งอยู่ริมคันนา ควายกินยาเรามาคุยกัน มีผักน้ำพริกน้ำปลาเรามาแบ่งปัน เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนหัวใจสองเราสุขสันต์ที่แลหาแจ่มจันทร์จอมขวัญจะอยู่ที่ไหน หน้าหนาฝนมาอีกแล้วแก้วเอ๋ย อย่าเลยอย่าลืมบ้านนาดงไพร เป็นการสิกรมังกรอย่าเปลี่ยนใจ ที่มีรักพักดีไว้ให้ ถึงตายก็ไม่ เปลี่ยนแปลง
แม่ ตั้งอกตั้งใจดูมาก โอ้
ใครบอกเขาตั้งใจดู
ทำไมจ๊ะ
เขาตั้งใจสูดกลิ่น
โอ้ ถูก
เคยนั่งอยู่ริมคันนา ควายกินยาเรามาคุย
กับชีวิตเจ้าของ นี่ผมเดี๋ยวจัดให้ได้ครับ หนึ่งในดวงใจอายบ่มีภัยนอกจากภรรยา ยิ่งอื่นเข้ามาอายสิถือว่าคนนอกหัวใจ สิสัวดีปานใด พี่ก็คือนกผัวเจ้า เศร้าคิดลายสะเดอลา ปล่อยไอไปตามประสาเป็นบางครั้งบางเทือ นอกเหนือเมีย พี่บ่ได้ เอาใจมันดอกต่อเขา หัวค่อยเคี้ยวเจ้าสู้ เคี้ยวอยู่บ่ <laughs> กะหูอยู่แต่นานดน สัวเจ็ดที ดีเจ็ดหน อย่าบ่นเลย เอ้ยนอเมียอาย เศร้าเสนอเถ่าเด้อจะได้ข่อยกับพี่เจ้าคือเก่ากันละ ถึงชั่วกับผัวของเธอเด้อลาโมโหสิว่าไอ้ฮักลูกเบียสำได้มีเจ้าผู้เดียวผู้จักไอ้ดีก็ไผ รู้สึกถึงใจความในสามีภรรยา คนสาวาผัวเจ้ากินเหล้าเจ้าสู้ เป็นเท่าหัวงูแถมยังดื่มเหล้าเมายาผู้ชายกินเหล้าค่อยเคี้ยวถือเป็นธรรมดาอย่าเกลียดแต่คงเนื้อลากันเป็นอย่างมากกับผัวเจ้าคือเก่า โบราณเมาหีดของพ่อแม่โบราณเมาหีดของพ่อแม่บ่สนแต่ผู้เฒ่ามาควันเข้าบ่นางบ่ได้ห้างไปที่ปล่อยวางบาไปสามีภรรยาบ่ได้ออกเศร้าเมา หัวเมาบางทีก็มีเหตุผล สมองสับสนคิดไม่ตกกุ้มอกกุ้มใจ สิปรึกษาเจ้าก็ยันมีเศร้าเพิ่มความหนักใจไล่หาทางออกบ่ได้กลายเป็นนิสัยเรื่องเราเมามา อาจจะมีที่ทะเลทลายหมู่พวกสนไปกินบ่ได้ตามนิสัยผู้ชายกินเหล้าเจ้าสู้มันจากคืองูซุ่มมีพิษหายบ่เยี่ยมมาอายย้ำเหล่าของปากของยาบ่มี เมามานี่บ่มีจนจักเถื่อเมามานี่บ่มีจนจักเถื่อลูกกับเมียอยู่บ้านกินเกลือก่อนสั่งมันส่วนเหล่านั้นอาจจะเป็นทางเมียหลายเป็นตายสวัสดีกับบ่ลืมเมียเขา เศร้าเศร้าเศร้าจมเศร้าปล่อยเศร้าดาไอ้คิดเสียว่าโลกสร้างเขามาเพื่อเป็นคู่กัน สัวดีพิษถือไอ้ขอยอมรับส่วนและขอยืนยันบ่ทิมบ่วางบ่ห่างบ่ปา เรื่องห่างเรื่องยาเศร้าเสนอลาอย่าเว้าไป สัวดีปะใดขอให้อภัยผัวเจ้าเถิดนะ สองเฮาเข้าใจก็บ่ต้องไปบังคับคนซา องค์เสนอลาถึงชั่วก็ผัวของเธอ พังเผลอหลายข้าวหลายครั้งพังเผลอหลายข้าวหลายครั้งแต่ใจยังฝันน้ำเจ้าทุกเมื่อหักลูกหักเมียบ่มีแนวเสี เขาตาคนเบาตาคนลือลูกเมียนั้นคือละหนึ่งในดวงใจยิ่งอื่นต่อไปคือกำไรชีวิตแม้แต่จะคิดพี่ก็ลืมไม่ได้หนึ่งในดวงใจคือเมียอา สีสัวปานไหน กับหัวน้องเอ สัวปานไหนกับหัวเจ้าเพื่อเก่าอะไร ปิดตำนานปิดตำนานบักจอบหลอย เศร้าละเด้อเศร้าสัวละเด้อ ว่าสิเป็นคนดีแล้วแต่ว่าสิดีเดี๋ยวจักมือวะ
โอเคครับผม นี่ก็เป็นเสียงจาก ดอกโปรพัทครับ 728 ครับผม โอเคครับ เสียงก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยครับ ให้ช่องมนัสชัย Channel ด้วยครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ